สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายเดือนนะ ประจำเดือนตุลาคม 2563 ของคนที่เกิดวันพุธกลางวันกันนะคะ สถานการณ์ของคุณในเดือนนี้ได้ไพ่ราชินีถ้วยนะบ่งบอกว่าคุณนั้นมีความพึงพอใจนะคะ ที่ได้มีการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น การได้พูดคุยทำให้คุณนั้นเกิดไอเดีย เกิดมุมมองใหม่ๆที่เปิดกว้างมากขึ้น เกิดความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนานา บางคนอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นนะ แต่เป็นเรื่องของการคุณไปค้นคว้าอะไรบางอย่าง เช่น เปิดดูคลิปของคนนั้นนะคะ เปิดไปดู คลิปของคนนี้แล้วมันเกิดแรงบันดาลใจ นะคะ เกิดแรงบันดาลใจ เกิดความคิดสร้างสรรค์ทำให้คุณนั้นรู้สึก มีอะไรดีๆในชีวิตเข้ามาให้คุณกระชุ่มกระชวยหัวใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ในช่วงนี้อารมณ์ของคุณเองก็มีความหวั่นไหวง่ายเช่นกัน นะ บางครั้งคุณรู้สึกว่าอ่อนแอจังเลย รู้สึกถึงความอ่อนแอของตัวเองนะ การแสดงออก นะคะ ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ถือว่าคุณแสดงออกแบบน้ำขุ่นอะไว้ข้างในอะน้ำใสไว้ข้างนอกนะ เอาจริงๆแล้วคุณสามารถแสดงความอ่อนแอให้เห็นก็ได้นะ คุณจะได้ ละลายพฤติกรรมบ้างนะคะ คุณจะได้รู้สึกผ่อนคลายลง อย่า กดตัวเองขนาดนั้นนะ ความเป็นราชินีถ้วย เข้าใจค่ะว่าคุณอาจจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรที่มันเยอะมากๆ หรือมีภาวะผู้นำที่สูงมากๆ การที่คุณจะแสดงความอ่อนแอออกมานั้น มันอาจจะทำให้ คนอื่นๆนะคะ อาจจะล้มหรือเซได้นะ คุณเลยพยายามที่จะแสดงความเข้มแข็ง มากกว่าจะแสดงความอ่อนแอ อันนี้ก็ไม่ผิดนะ แต่ขอให้คุณน่ะหาทางระบายออกมาบ้าง คุณจะได้รู้สึกผ่อนคลายลง และทำให้คุณสามารถเดินต่อไปได้นะคะ ส่วนบ้านที่อยู่อาศัยนะ ให้ระวังเรื่องของ สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ขึ้นบกขึ้นน้ำจะเข้าบ้านนะคะ บางคนมีเกณฑ์เรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง นะ หรือไม่ก็เรื่องที่อยู่อาศัยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความทุกข์ใจความกังวลใจที่คุณเจอนะคะ บางครั้งคุณรู้สึกอึดอัดไม่สามารถอธิบายหรือขอความช่วยเหลือใครได้ บางทีนะ จริงๆแล้วคุณลองลดน้ำหนัก ที่คุณแบกเอาไว้ดูบ้าง นะคะ บางเรื่องคุณ อาจจะมองว่าเรื่องนี้5โลเรื่องนี้3โลคุณวางเรื่อง3โลไปก่อนหรือคุณจะถือ5โลหรือคุณจะวาง5โลถือเรื่อง3โลก็ได้นะซึ่งอยู่กับการจัดลำดับของคุณเองนะคะอย่าทำให้ตัวเองเครียดขนาดนั้นนะคะเพราะจริงๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นบางทีอ่ะมันมีอะไรดีๆให้คุณเห็นมีอะไรดีๆให้คุณสัมผัสมีอะไรดีๆให้คุณมองอะค่ะแต่ด้วยภาระด้วยความทุกข์ความไม่สบายใจที่คุณแบกไว้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกหนักอึ้งจนมองไม่เห็นสิ่งที่ดีๆที่อยู่รอบๆตัวก็เป็นได้นะ เอาล่ะค่ะผ่อนคลายกันบ้างเรามาดูกันเรื่องงานกันต่อเลยแล้วกันเนาะในเรื่องการงานนะคะใน เดือนนี้นะบางคนจะพัวพันกับเรื่องของเอกสารสัญญานะคะหรืออาจจะมีเรื่องข้อตกลงอะไรบางอย่างอาจจะเป็นสัญญาที่เป็นเอกสารด้วยหรือรวมถึงมีสัญญาใจด้วยก็เป็นได้นะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลสัจจะสัญญาเอ่ยหรือข้อตกลงต่างๆเอ่ยจะไปในทิศทางที่น่ารื่นรมนะคะการติดต่อสื่อสารทางการงานไม่มีอะไรให้คุณกังวลนะทำตามหน้าที่ของคุณได้เลยบางคนจะถนัดเรื่องของการอาสา นะคะรับช่วงมาส่งรับเอกสารมารับคำสั่งมา คุณจัดการประสานงานทำต่อได้เลยเป็นอย่างนั้นด้วยนะคะซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้เกินความสามารถของคุณนะบางคนในเดือนนี้นะคะการงานคุณจะพัวพันเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะส่วนใครที่ทำการค้าการขายนะ น้ำไพ่บอกว่าเหมือนคุณมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะคะหรือมีโครงการอะไรบางอย่างในเรื่องของ อาจจะเป็นเรื่องการหาทำเลเอ่ยนะคะหรือมีการคิด นะคะเรื่องของการให้บริการด้านการ กระจายสินค้าเอ่ยนะคะมองหาช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออนไลน์ก็ดีนะคะหรือการใช้บริการ Delivery ก็ดีอันนี้มันเป็นมุมมองของแต่ละคนนะคะนะบางคนเป็นเรื่องราวของการทำโฆษณาการบอกกล่าวการประชาสัมพันธ์ซึ่งในเดือนนี้หากคุณทำโปรเจกต์อย่างนี้นะจะช่วยให้กิจการค้าของคุณนะคะหรือ งานค้าขายของคุณไปในทางที่ดีขึ้นนะคะให้กำลังใจนะส่วนในเรื่องของการเงินค่อนข้างผันผวนนะคะเดือนนี้นะหมุนหมุนวนวนติ้ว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 นะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีสลับกันนะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะบางคนมีเกณฑ์เรื่องของการทำธุรกรรมเกี่ยวกับยานพาหนะหรืออสังหาที่ดินที่อยู่อาศัย นะคะการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์นะคะและใครที่มียานพาหนะนะ ในเดือนนี้นะคะให้คุณเผื่อค่าใช้จ่ายเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะให้ระวังเรื่องของสายตาระบบประสาทสมองมีภาวะคิดมากเก็บกดกดดันอะไรบางอย่างอยู่ในใจนะคะและอีกจุดหนึ่งคือเรื่องของช่องปากช่องฟัน นะคะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนะ บางคนนะมีเกณฑ์เรื่อง การแอบไปชอบคนที่ มีเสน่ห์ซึ่ง แน่นอนเขาเป็นคนมีเสน่ห์ดูดีเนาะแน่นอนแหละว่าคุณไม่ใช่คนเดียวนะที่สนใจเขามีคนอื่นๆที่สนใจเขาไม่ต่างจากคุณเช่นกันนะคะอันนี้ก็เอาละเป็นทักษะแต่ละบุคคลนะคะต่อมาในมุมของคนที่มีคู่หรือมีแฟนนะคะ บางคนนะคะบางคนที่มีแฟนนะขอมีแฟนนะระวังแฟนจะขี้หึงขี้หวง นะคะช่วงนี้จะเป็นแบบนั้นนะไปไหนทำอะไรยังไงบ้างนะบางคนจะรู้สึกได้สัมผัสได้ว่าเฮ้ยเหมือนมี อีกคนมาชอบคู่ของคุณมาสนใจแฟนของคุณนะคะแต่เมื่อถึงเวลานั้นนะหน้าไพ่แนะนำว่าให้คุณยืนหยัดปกป้องความรักครั้งนี้นะคะนะคุณพร้อมแอคแท็กโจมตีนะคะแต่ห้ามใช้ความรุนแรงนะเอาละค่ะจบไปแล้วนะสำหรับ การทำนายนะคะ ดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม 2563 ของบุคคลที่เกิดวันพุธกลางวันไว้เพียงเท่านี้นะขอให้ทุกๆคนนะคะมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดหวังไว้นะแล้วก็ปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นขอให้คุณสามารถผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะคะขอให้คุณโชคดีและมีความสุขค่ะแล้วก็พบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์ต่อๆไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะและต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ลากันไปแล้วสวัสดีค่ะ